สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ มาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับ รับของรางวัลกับลูกฟุตบอลทองคำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันนะครับผมผมว่าจะยังไงนะครับผม ก็คลิกมาที่อีเวนต์ได้เลยครับ ก็มาที่อีเวนต์นะครับของลูกบอลทองคำนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีการติ๊กถูกที่ FC Mobile นะครับ ตัวนี้จะเป็นของมือถือนะครับผม ส่วนตัวล่างนะครับ เอฟ ซี ออนไลน์ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นของเอ่อคอมพิวเตอร์นะครับผม ตัวนี้เราจะไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าใครเล่นทั้งสอง user นะครับ ก็จะขึ้นติ๊กถูกทั้งสองตัวนะครับผม ก็ทีนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นเอ่อ FC Mobile ก็จะมีติ๊กตามที่เห็นนะครับผม แล้วก็เรามาเลือกตรงนี้ครับด้านขวาครับ ก็จะแบ่งเป็น A B แล้วก็ C นะครับ ตัวนี้ทำการเลือกนะครับ อันนี้คือจะเป็น FC ของ Mobile นะครับ ส่วนมาดูทางด้านขวานี้ครับ อันนี้จะเป็น FC ออนไลน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้จะข้ามไปครับ เรามาดูตรง FC Mobile ของเรานะครับทำการเลือกนะครับ เลือกของรางวัลนั่นเองนะครับ ก็คือ A ถึง C อันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับผม เราต้องการเลือกได้เลยครับเลือกนะครับ รับรางวัลนะครับ ก็คือทางด้านขวามือครับ ตัวนี้ครับ ของรางวัลก็จะถูกส่งมาที่ข้อความหรือ message เรานั่นเองนะครับผม กดคลิกรับครับ ก็คือแอดจะได้เป็นตัว A นะครับ A นี่จะเป็นการสุ่มนะครับผมก็แล้วแต่ว่าดวงใครนะครับว่าจะได้ยังไงนะครับสำหรับแอดก็ตัวนี้นะครับจะได้ A ไปแล้วนะครับ ส่วนลำดับต่อมานะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านขวามือครับ จะเป็นเอ่อ FC ออนไลน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ส่วนรางวัลด้านขวามือสุดนะครับ จะเป็นบอลทองคำตัวนี้นะครับ ก็ไม่สามารถจะเลือกได้เช่นกันครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับผม ขอบคุณครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ